นี่ครับ เบิ่งเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผึ้งสำรวจพ่อแม่พี่น้อง
ว้าว
ผึ้งสำรวจ เพิ่นมาสำรวจกล่องครับเนี่ย กล่องนี่ยังบ่ทันมีผึ้งเด้อครับเนี่ย เบิ่งเด้อ นั่นน่ะ เพิ่นบินมาสำรวจนี่ นี่ นี่ครับ กล่องผึ้ง อยู่พุ้น อยู่พุ้นก็สิ อยู่พุ้นฮังหนึ่งครับผมพุ้นน่ะ เออ นี่ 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 เบิ่ง อู้ เป็นตามาอยู่อยู่พ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ หลายคัก อู้ย เบิ่งเด้อ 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 เอ้ย เอาเบิ่งสิมาตอนใด ถ้าลุ้นครับเนี่ย ผึ้งโพรงป่าครับพ่อแม่พี่น้อง ผึ้งเพิ่นเนี่ย เพิ่นมาสำรวจครับ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็กลับไปรายงานนางพญาครับผม รายงานฝูงนางพญานั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพาฝูงมาอยู่หรือวะ นี่เป็นตามาอยู่อยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าลุ้นครับผม นี่พ่อแม่พี่น้อง
ว้าว
ไอ้ต่อจากคลิปบังหันเด้อครับ นี่เบิ่งเด้อ มาแล้ว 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 นี่ ผึ้งอพยพครับ เอ้ย หั่นละ ผึ้งอพยพ ผึ้งโพรงป่าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาสำรวจบังหันนะพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งเด้อ มาแล้ว โอ้ นึกว่าสิบ่ได้ถ่ายครับ ปีนี้ มีมาให้ถ่ายคือกันครับ อยู่หน้าบ้านเลยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อเนี่ย นี่ ดีใจ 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 ดีใจครับเนี่ย ว้าว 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 มาแล้ว มาแล้ว นี่ โอ้ ฝูงใหญ่ครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อ นี่ครับ โอ้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ แดดส่องพอดีพ่อแม่พี่น้อง มันจะเป็นแดดส่องเนาะ เนี่ยครับ ทิศตะวันตก พระอาทิตย์ส่องพอดี สิ 5 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เออ ดีใจ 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 เบิ่ง ฝูงจังใหญ่เลย ดี โอ้ มันเป็นแสงเนาะผม โอ้ มันย้อนแสงพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ถ่ายเบิ่งนี่ นี่ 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 โอ้ เบิ่งไกลๆเลย โอ้ ตัวผู้ก็มี ผึ้งตัวผู้ นี่ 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 ผึ้งตัวผู้ <laughs> นี่ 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 ไปละ นี่ ไปแล้ว นี่ครับ ผึ้งตัวผู้ มันก็สิคล้ายๆ คล้ายๆกับไอ้นี่ นี่ ผึ้งตัวผู้ครับผม นั่นคือจังแมงวัน นี่ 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 คล้ายๆกับตัวผู้มิมล่ะ พ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ โอ้ ฝูงใหญ่ดีจัง ดีใจ ดีใจ พ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ เออ อยู่ท่ามกลางผึ้งเลย พ่อแม่พี่น้อง ผึ้งโพรงป่าครับผมนี่